Hello student Primary one. Welcome to English class. สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาเรียนภาษาอังกฤษกับครูอ๋องกันนะคะนักเรียน ซึ่งภาษาอังกฤษกับครูอ๋องในวันนี้เนี่ยจะเป็นการสอนภาษาอังกฤษแทนวิชาของครูปุ๊นะคะนักเรียน นักเรียนคะนักเรียนเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ เพื่อส่งงานส่งการบ้านให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะนักเรียน My name is Pavadi Jande and you can scan คิว อาร์ code Line to send the homework for me. ต่อไปนะคะนักเรียนหนังสือที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้นะคะ เล่มแรกเนี่ยคือ Smile One Student Book คือหนังสือ Smile นะคะเป็นหนังสือเรียนของเราวันนี้นะคะ และอีกเล่มหนึ่งนะคะ Smile One Workbook คือหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ หนังสือ Smile เหมือนกันนะคะนักเรียน Today I will talk to you about my pet. My pets คือสัตว์เลี้ยงของฉัน ใน Unit ไฟว์นะคะนักเรียน ใน Unit ไฟว์เนี่ยจะอยู่ในหนังสือนะคะนักเรียน หน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือไปที่หน้า ห้าสิบสอง นะคะ และดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าใครมีสัตว์เลี้ยงเป็นตัวอะไรบ้าง จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเมื่อกี้เนี่ยครูเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยลองฟังว่าใครเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงเป็นตัวอะไรบ้าง และเราไปดูกันเลยค่ะว่าสัตว์เลี้ยงของพวกเขาเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะนักเรียน A cat A cat แมว A dog A dog สุนัข A bird A bird นก A hamster A hamster หนู A rabbit A rabbit กระต่าย A fish A fish ปลา สัตว์เลี้ยงของพวกเขานะคะนักเรียนมีแมว หมา สุนัข นก หนู กระต่ายและปลานะคะ และคำศัพท์ในวันนี้นะคะนักเรียนจะเป็นการทบทวนนะคะนักเรียนสำหรับให้นักเรียนเนี่ยนำไปใช้ในการสอบปลายภาคนะคะต่อไปค่ะนักเรียน ในหนังสือนะคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือไปในหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ในหน้าที่ หกสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นการนับจำนวนนะคะนักเรียน Count the cats and write the number นักเรียนคะทุกทุกคนจะต้องท่อง หนึ่งถึงสิบ เป็นภาษาอังกฤษกันได้แล้วแน่ๆเลยนะคะนักเรียนให้เราเนี่ยมาลองอ่านและออกเสียงไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ one two three four five six seven eight nine ten หมายเลขหนึ่งนะคะ one สอง two สาม three สี่ four ห้า five หก six เจ็ด seven แปด eight เก้า nine สิบ ten และสำหรับวันนี้นะคะเขาเนี่ยให้เราเนี่ยนับจำนวนของแมวนะคะนักเรียน Count the cats ให้นับจำนวนของแมว แมวตัวใหญ่ big cats ให้เรานับนะคะว่ามีจำนวนกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สามเนี่ยเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ three นั่นเอง ให้นักเรียนเนี่ยเติมคำว่า three ไปเลยนะคะนักเรียน และต่อไป small cats แมวตัวเล็ก ให้นักเรียนเนี่ยนับจำนวนของแมวตัวเล็กนะคะ one two three four five six seven มีจำนวนเจ็ดตัวนะคะนักเรียน แมวตัวเล็กมีจำนวนเจ็ดตัวให้นักเรียนเนี่ยเติมคำว่า seven ไปในที่คำว่า small cats นะคะ แมวตัวใหญ่มีจำนวนสามตัว และแมวตัวเล็กมีจำนวนเจ็ดตัวนะคะนักเรียน ในหนังสือหน้าต่อไปนะคะนักเรียน ให้เราเขาเนี่ยให้เรานับจำนวนและเขียนตัวเลขนะคะ <coughs> เรามานับจำนวนกันเลยค่ะนักเรียน Dog มีสุนัขจำนวนกี่ตัว ให้เรานับจำนวนดูค่ะ เด็กๆลองนับไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ one two three มีสุนัขจำนวน one two และ three ให้นักเรียนเนี่ยเติมหมายเลขสามลงไปเลยนะคะ และต่อไป cats ให้เราเนี่ยมานับแมวกันว่าแมวเนี่ยมีจำนวนกี่ตัว นับกันเลยค่ะ one two three อันนี้เป็นสุนัขหรือแมวคะ มีหนวดแบบนี้เป็นแมวนะคะ four ให้นักเรียนเติมหมายเลขสี่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป hamsters มีจำนวนกี่ตัวคะนักเรียนลองนับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง one สอง two สาม three สี่ four ห้า five หก six เติมหมายเลขหกลงไปเลยค่ะ ต่อไป rabbit เจ้ากระต่ายนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยลองนับว่ามีกระต่ายจำนวนเท่าไหร่ นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ one two three four five six seven eight nine มีจำนวน เก้า ตัวนะคะนักเรียน เติมหมายเลข เก้า ลงไปเลยค่ะ ต่อไป birds นกนะคะ ให้นับว่านกเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ one two three four five six นกอยู่ตรงไหนอีกเอ่ยนักเรียน เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ seven เติมหมายเลขเจ็ดลงไปเลยค่ะ ต่อไป ปลานะคะนักเรียน fish มีจำนวน one two three four five มีจำนวน ห้า ตัวนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเติมหมายเลข ห้า ลงไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนในบทเรียนของเราวันนี้นะคะ ไม่มีการบ้านนะคะนักเรียน ซึ่งเป็นการทบทวนนะคะ และให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำข้อสอบปลายภาคอย่างตั้งใจนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ Goodbye student see you next time.